โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนี่ครับแม่มดตัวใหม่ของเราคือแม่มดแห่งมังกรนะครับ เผาพวกมันให้สิ้นซากที่เราไปปลูกเอาไว้ในไร่นาแหละก็เอามาเผาให้มันสิ้นซากนะแม่มดมังกรนะครับเขาชอบกินมันเผาโอเคแม่มดที่เพิ่มมาใหม่ครับก็แม่มดบาสนั่นเลยฮะโอเคแล้วก็ World Boss นะครับมาแน่นอนครับแม่มดตัวนี้บาสนะครับ แล้วก็ การ์ดจิตกุญแจนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับสิ่งที่เพิ่มมาอีกก็คือกิจกรรมเพลิงมังกรเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันไหนเอ่ยโอเคอันนี้นะครับกิจกรรมเพลิงมังกรกดผิดกี่รอบแล้วเนี่ย นี่ครับกิจกรรมเพลิงมังกรอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยก็คือเนี่ยครับเพลิงมังกรก็คือพวกนี้หมดเลยอ่ะต่อไปเครื่องบิดไข่วิธีใหม่การรับสัตว์เลี้ยงนะครับโอเคไม่ใช่การรับสัตว์เลี้ยงของเราไม่ใช่แค่การที่ต้องเข้าไปเออ หาสัตว์เลี้ยงครับในนี้อีกแล้วครับแบบมอลซื้อเอาอะไรพวกนี้แต่ครับสำหรับ ตอนนี้ครับเราสามารถสุ่มได้แล้วครับกาชาสัตว์เลี้ยงนะทุกคนก็มีแรตามนะครับหายาก epic ตำนานกับตามขั้นที่มีให้แลกนะครับ มันมีกาชาแม่ธรรมดากับกาชาแม่มดนะครับ อ่าฮะกาชาแม่มดนี่มีไข่อะไรบ้างนะกาชาธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นสุ่มพวกไข่สีทองนะครับสีแดงด้วยนะแต่กาชาแม่มดนี่คือ เหมือนจะมีสัตว์เลี้ยงของแม่มดอยู่ด้วยหรือเปล่านะอันนี้คือน่าสนใจมากครับนะเพราะว่ามันให้แค่รายละเอียดของอัตราการออกมาครับแต่ไม่ให้รายละเอียดของอ่า ว่ามีตัวอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับก็คือถ้าอยากรู้ก็ต้องมาสุ่มนะครับส่วนเหรียญนี้หาได้จากไหนครับไม่ใช่การใช้เพชรซื้อนะครับก็สามารถหาได้จากกิลนั่นเองนะไปที่กิลแล้วก็ไปที่ร้านค้ากิลนะครับก็จะมีขายมานะครับเดี๋ยวผมสุ่มมาสักเอ่อ เอ่อสักสองอันแล้วกันนะที่มีอยู่นะครับแล้วก็ไปเปิดให้ดูนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะผมเป็นคนที่โคตรจะโชคดีมากนะแค่สุ่มครั้งเดียวสองครั้งก็ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วครับว่ามันได้อะไรบ้างโอเคโอ้เอฟเฟกต์นะครับอลังการมากเลยนะพอเปิดมาแล้วโอ้โหโคตรเท่เลยพูดไฟหายากนะครับมาเริ่มครั้งที่สองนะเฮ้ยมันออกสีแดงทุกคน สีแดงนะครับเป็นแกะลาย rune skill อาวุธนะครับที่เหมือนมันมีการดัดแปลงขึ้นมานะทุกคน อ่าแล้วก็ skill rune นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากครับ อาชีพที่แข็งแกร่งจะถูกปรับเปลี่ยนนะฮะทุกคนอดีตอ่าปัจจุบันนะครับระบบไฟของผมนั้นมันแรงอยู่ที่ประมาณสักคือสามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบล้านนะมาดูนะครับกับการอัปเดตครั้งนี้ครับที่นักรบไฟหรือสายไฟอื่นๆนะครับที่ได้ตื่นตาตื่นใจกันตอนนี้นะฮะเดี๋ยว เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนนะเทมาดูกันนะครับ ภายในหนึ่งนาทีทุกคน ดูนะครับตอนนี้นะครับคือ damage มันเพิ่มขึ้นมาแบบโคตรเยอะทุกคนโอ้โห แรงมากแรงแรงแบบหยุดชุดไม่อยู่โอ้โหหยุดก่อนหยุดก่อนสามแปดสิบล้านแล้วแปดสิบล้านแล้ว นะครับตอนนี้ผม damage ก็ตันอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านต่อวินะครับทุกคนคือมันเพิ่มขึ้นมาแบบ โคตรเยอะทุกคนตอนนี้ใครที่เล่นสายไฟอยู่นะครับลองไป test damage กับหุ่นไม้ดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะก็เหมือนจะมีอะไรมาให้เราใหม่ด้วยนะไอ้วัสดุครับ ก็คือเจ้านี่นั่นเองครับผมแม่มดครับสามารถใช้ในการอัปเกรดอาวุธแม่มดได้นะ ว้าวหลังจากที่เราได้อธิบายอัปเดตไปเยอะมากนะครับผมก็จะรู้ว่า นี่ครับทุกคนรู้สึกแปลกๆกับตรงนี้ไหมผมรู้สึกแปลกมากเลยนะพอกดเข้ากิววับปุ๊บปุ๊บ ถ้าวับมันเปลี่ยนไปนะทุกคนนะ แล้วก็เหมือนกับ skill ด้วยนะทุกคนเพราะว่า สองจุดศูนย์ บอกมาดูดิ รู้สึกว่าเหมือนไอ้ตรงดาวมันอะเหมือนมันจะเพิ่มดาวที่มันสีเทาๆมาใช่ปะเพราะตั้งแต่ก่อนมันไม่มีดาวสีเทาดาวสีเทาดาวนั้นสีเทาแบบนี้มานะเหมือนมันจะเป็นแค่ดาวที่มัน up มาสองสามดาวสามดาวสี่ดาวอะไรเงี้ยมันก็มีตามที่มันบอกครับตอนนี้ผมก็สุ่มได้ skill ใหม่มาแล้วนะก็คือเจ้า skill ฟื้นพิโรธนั่นเองครับก็คือเมื่อกดค้าง skill นะครับปล่อยต่อเนื่องก็คือเหมือนเรากดโจมตีธรรมดานะมันก็จะปล่อย damage โจมตีไฟไปทุกหนึ่งวินะครับ มันจะได้ stack นะครับหัวใจสู้นะครับฟื้นพิโรธ damage เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะทุกหนึ่งขั้นครับจะทำให้ เอช พี ของคุณนะครับปัจจุบัน หายไปทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ ในการหนึ่งวินะทุกขั้นเหมือนขั้นของเอ่อเหมือน stack นะครับทุกหนึ่งขั้นครับทำให้ เอช พี คุณหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดว่ายิ่ง stack เยอะยิ่ง stack ยิ่ง stack stack ยิ่ง stack เยอะนะครับก็ เอช พี ก็จะหายไปเยอะนะครับโอเคง่ายๆเลยแบบนี้แล้วก็มีธงนะครับที่เพิ่มขึ้นมาครับอธิบายเรียกธงนะครับปลุกขวัญนะครับจุบรอบๆนะครับสร้าง damage skill ใส่ศัตรูรอบๆด้วยทำให้ damage ธาตุไฟในวงแสงเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ oh my god ถ้าผมมี skill นี้ผมจะต้องขึ้นหนึ่งร้อยล้านแล้วคราวนี้เรามาดูอาวุธใหม่นะครับของนักรบนะครับ ผมจะพูดแค่ของนักรบนะทุกคนนะถ้าเกิดสายอื่นนี่ก็คือ ทุกคนจะไม่สามารถหาประโยชน์ได้จากช่องนี้ครับนอกจากนักรบอย่างเดียวนะสำหรับใครที่เล่นสายนักรบนะครับก็มาดูช่องผมก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ความรู้จากผมไปโอเคสิ่งที่เพิ่มมาครับก็คือเจ้าเงานี้ครับเป็นเงาที่ได้จากนะครับกระดูกของมังกรนั่นเองนะครับเมื่อเอา up ถึงห้าดาวครับก็จะมีเผาผลาญครับช่วงเวลาที่ใช้เง่าไรได้นะครับ ฟื้นพิโรธนะครับทุก วินาทีครับ เอช พี สะสมไว้ใช้ลดลงอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะเมื่อ stack พื้นพิโรธของเราฮะมันจะกิน เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันจะลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะเหลือ stack ละ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เอช พี เราก็จะหายไป stack ละ สามเปอร์เซ็นต์ นะอานุภาพครับช่วงที่ใช้ง่าวไรได้นะครับเมื่ออยู่ในขอบเขตธงเผาจิตอ่ะไอธง skill ม่วงเองโจมตีพื้น โจมตีของพื้นพิโรธจะยิงยุติไอดาบโดยตรงยุติ ยิงยุติไอดาบโดยตรงเป็นการแปลที่ค่อนข้างงงนะครับเหมือนมันจะไม่ตีเหมือนมันตียังไงของมันก็ไม่รู้อธิบายแล้วก็ไม่รู้นี่โอเคเมื่อพูดมาถึงขนาดนี้แล้วสิ่งต้องทำคืออะไร หาอาวุธนั่นเองทุกคนภายในเจ็ดสิบเหรียญทุกคนภายในเจ็ดสิบเหรียญ เราจะต้องได้อาวุธหนึ่งชิ้น ไอ้เจ้าง่าวนี้นั่นเองเลยนะ เจ็ดสิบครั้งครับ เราสุ่มกันไปช้าๆครับแต่ก็ไปเรื่อยๆนะปั๊บอันแรกโอ้ my god this is Chipotle Chipotle is my life รอบเดียวก็ได้งั้นเหรอ เอาสุ่มกันครบเจ็ดสิบอันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับตอนนี้เราสุ่มไปเท่าไหร่แล้วโอ้ของใหม่โอ้ my god โอเคห้าตาครับอีกหกสิบห้านะทุกคน เราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยไหมได้เหรอ ป๊อป ป๊อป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 ไป โอเค ไม่ซีเรียสครับได้แล้ว อันที่สองเยี่ยมครับก็เจ็ดสิบแล้วอ๋อ อีกยี่สิบห้านะครับ ปั๊บ ยี่สิบห้าทุกคน ปุ๊บ อ๋อเกือบครบแล้วนะอีกเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ยอ๋ออีกแค่ห้าโลเองนะทุกคน อืมหนึ่งเฮ้ยน้ำ what the fuck มันน้ำ แล้วก็ไปรับนะครับของใหม่ อีกอันหนึ่งนะครับอ่าเหรียญทองว้าว ใช้เหรียญอาวุธนะครับก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you แล้วครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายไปพร้อมความดีใจ